ธุรกิจหมอลำธุรกิจนี้เติบโตได้อย่างก้าวกระโดด โดยค่าจ้างหมอลำจะแบ่งเป็นหมอลำกลอนแบบดั้งเดิมราคาจ้างอยู่ที่ 20,000 จนถึง 30,000 บาทต่องานต่อวัน หมอลำซิ่งหรือว่าหมอลำกลอนประยุกต์ราคาอยู่ที่ 40,000 จนถึง 60,000 บาทต่องานต่อวัน หมอลำเรื่องต่อกลอนราคาเริ่มต้นที่ 200,000 บาทขึ้นไป แต่หากเป็นคณะใหญ่ที่มีชื่อเสียงจะมีราคาตั้งแต่ 250,000 จนถึง 330,000 บาทต่อคืน แม้ว่าวงหมอลำที่โด่งดังจะมีรายได้ที่สูง แต่ก็มีต้นทุนค่าใช้จ่ายที่สูง จะแบ่งออกเป็นค่าตัวสมาชิกวง 70% ค่าน้ำมัน 20% ค่าเสื่อมสภาพอุปกรณ์ 5% และอื่นๆ อีก 5%โดยอาชีพหมอลำหากมีชื่อเสียงอาจจะมีรายได้มากถึง 20,000 จนถึง 30,000 บาทต่อเดือน และได้ทิปจากผู้ชมเฉลี่ย 2,000 บาทต่อคืน ระดับแดนเซอร์เฉลี่ยขั้นต่ำอยู่ที่ 500 บาทต่อคืน โดยคณะหมอลำใหญ่ที่มีชื่อเสียง เมื่อหักค่าใช้จ่ายหลังการแสดงและแบ่งค่าแรงในวงแล้ว จะได้กำไรไม่ต่ำกว่า 10,000 บาทต่อวัน